สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้มีคนมาส่งเอี้ยงไปโรงเรียนด้วยนะคะนู่นนะคะ บ๊ายบายนะคะ นางรู้ไปแล้วเอี้ยงจะไปด้วยนะคะนู่นนะคะบ๊ายบาย จุ๊บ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 บ๊ายบายนะลูก เดี๋ยวมานะคะคุณหนูไปละค่ะ มีคนมาส่งทุกวันแล้วก็มารับทุกวันเลยนะคะนี่หน้าประตูนี่ชื่นใจชื่นใจค่ะ ค่ะแล้วเอี้ยงก็ลงมาข้างล่างแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่ มัวแต่บอกลูกสาวอยู่นะคะนางก็น่ารักค่ะมาส่งทุกวันเลย แล้ววันนี้ท้องฟ้าก็ มีเมฆหมอกหนาทึบนะคะ ไม่ใช่ธรรมดานะคะ เหมือนฝนพร้อมจะตกเลยนะคะ วันนี้อากาศน่าจะไม่หนาวมากนะคะยังรู้สึกได้ค่ะ แต่ยังไม่ได้ดู ว่ากี่องศานะคะ ยังเดินด้านหน้าดีกว่าค่ะ เมื่อวาน ยังไงล่ะคะเดินด้านหลังลืมไปค่ะว่ามันยังไม่อันนี่เท่าไหร่ แต่เดินด้านหลังถึงเร็วกว่าด้านหน้าไปด้านหลังดีกว่าค่ะทำไมวันนี้ธงชาติฟินแลนด์ขึ้นสู่ยอดเสาอีกแล้วคะนี่เขาเป็นวันอะไรเอ่ยไปกันดีกว่าค่ะ ค่ะเมื่อกี้เดินด้านหลังใช่ไหมคะที่เดินผ่านมาค่ะ ถนนเฉอะแฉะก็คือใบไม้ก็ อุ้มน้ำมาอยู่ค่ะ ถนนก็เลยเดินลำบากนิดหน่อยนะคะ แต่ยังก็เดินผ่านมาได้นะคะ ข้างหน้านี้น่าจะเป็นเพื่อนร่วมทางตัวน้อยนะคะ น่าจะไปโรงเรียนละค่ะ <laughs> ก็คือเด็กแค่นี้นะคะ ที่นี่เขาให้เด็กขึ้นรถเองจริงๆนะคะ ยังไม่ได้พูดเล่นนะคะ ประมาณกี่ขวบมั้งคะบางทีก็ประมาณ 4-5 ขวบก็ให้ขึ้นรถเองนะคะ แต่เขาจะมีโทรศัพท์ให้ทุกคนเลยนะคะ เด็กที่นี่ ก็จะใช้เป็นประโยชน์ค่ะโทรศัพท์ไม่เหมือนบ้านเรานะคะ เดินตามผู้ร่วมทางเราไปดีกว่านะคะ วันนี้ยังเดินเร็วนะคะ เพราะว่าไม่ลื่นเหมือนเมื่อวันก่อนนะคะ รถเมโทรเพิ่งไปนะคะ ไม่ใช่มานะคะเพิ่งไปสถานีปลายทางนะคะ อีกสักพักหนึ่งก็จะมานะคะ <coughs> วันนี้ถนนหนทางเรียบ เพราะว่าหิมะละลายหมดแล้วนะคะ เดินง่ายค่ะ ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะลื่นล้ม ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้จริงหรือว่าซ้อมไฟไหม้นะคะ อีกแล้วค่ะ ลงมาตอนหนาวๆนี่แหละค่ะ ผู้คนเยอะมากเลยนะคะ ไม่อยากจะบอกนะคะนี่แต่เพื่อนร่วมห้องแล้วก็นักเรียนชั้นอื่นนะคะ เยอะมากเลยค่ะ น่าจะเป็นเดือนละครั้งหรือเปล่าคะก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ไม่มีแจ้งก่อนนะคะ สัญญาณดังมาก็ วิ่งเลยนะคะเป็นอันรู้กันเลิกเรียนแล้วนะคะ นี่แล้วเพื่อนที่กลับด้วยกันทุกวันนะคะเขาขึ้นรถไปแล้วค่ะนู่นนะคะรถมาแล้วนะคะ ยังลงมาช้านะคะก็เลยต้องติดไฟแดงอยู่ ไฟเขียวแล้วค่ะ ไปดีกว่าค่ะ เห็นรถมาแล้วเจ็บใจนะคะ รถฝั่งโน้นก็มา ฝั่งนี้ก็มา ก็เลยไม่ต้องรีบวิ่งอะไรนะคะ ที่ช้าเพราะว่าวันนี้เพื่อนคนไทยมาเรียนนะคะ ก็เลยแบบเก็บของอะไรกันช้าหน่อยนึงปกติถ้ายังมาคนเดียวนี่ เร็วกว่านี้ค่ะ เหมือนฟาส8ฟาส9นั่นแหละค่ะ เห็นไหมคะ เพื่อนไปแล้วค่ะ <laughs> ไม่เป็นไรค่ะคอยอีกประมาณ 7-8 นาทีละค่ะก็มา ไม่รีบค่ะไม่รีบคนก็ไม่เยอะนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวก็มา มันจำเป็นนะคะ วิ่งไม่ได้ติดไฟแดงอยู่ แล้วก็พอเปิดกุญแจ เข้าบ้านใช่ไหมคะนี่แหละค่ะเขาก็มานั่งคอยเหมือนเดิมนะคะอย่างที่ยังบอกค่ะ นั่งคอยจริงๆเลยนะคะนี่ลูกสาวทำอะไรเอ่ยวันนี้ หิวข้าวไหม นู่นนะคะนางเมินหน้าหนีแม่อีกแล้วแล้วตอนนี้เราก็ เป็นเวลาเกือบจะ6 โมงแล้วนะคะก็พากันไปซื้อของเวลาปกตินั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นป่าที่ยังไปเดินเล่นนะคะช่วงหน้าร้อนแต่หลังๆมาไม่ค่อยได้ไปนะคะเพราะว่ามัวแต่ไปเก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็ อะไรยังไงล่ะคะ ไปเก็บบลูเบอร์รี่แล้วก็มีธุระอย่างอื่นค่ะเลยไม่ค่อยได้ไปเดินออกกำลังกายสักเท่าไหร่หรอกค่ะ เดินมาถึงแผงผักผลไม้แล้วค่ะนี่แหละค่ะมะม่วงพร้อมกินนะคะมะม่วงสุกนะคะ2 ลูกนะคะเขาตอนนี้เขาอยู่ที่ราคานี้ค่ะราคาลดราคานะคะ2 ลูกนะคะ2 ลูกใหญ่นะคะทำข้าวเหนียวมะม่วงก็น่าจะอร่อยนะคะ ค่ะแล้วก็เดินวนหนึ่งรอบนะคะดูส้มดูแอปเปิลนะคะ แล้วก็จะพามาดูอะไรเอ่ย นี่ค่ะโอ้โหแอปเปิลนี้ของอะไรคะ เกี่ยม นี่นะคะกิโลนึง ลูกละกิโลแท้ๆค่ะยังคิดว่า อันนี้คือ ส้มไม่ใช่ส้มส้มโอค่ะส้มโอถูกแล้วค่ะพูดผิด ส้มโอนะคะราคานี้นะคะกิโลนึงไม่รู้ว่าลูกนึงกี่กิโลนะคะก็ไม่กล้าซื้อนะคะเพราะมันจะแพงเกินไปดีกว่าค่ะอันนี้เราก็จะมาเอามาม่านะคะเพราะว่าวันศุกร์จะกินผัดมาม่านะคะ แต่เอี้ยงจะกินผัดมาม่าใส่เห็ด <laughs> กินคนเดียวนี่แหละค่ะผัดมาม่าใส่เห็ดผึ้งขาลายเอี้ยงอ้าว แล้วห่อเล็กไปไหนล่ะคะมาม่าต้มยำอ๋อเจอแล้วค่ะ ไม่ใช่มัน มาม่าไก่แล้วอ้าวแล้วต้มยำหายไปไหนคะ ต้มยำห่อน้อยไม่มีเอา มาม่าหมูสับก็ได้ค่ะทั้งสองห่อเลย เห็นไหมคะมาม่าหมูอันนี้น้ำตกหมูนะคะ มีทุกรสนะคะมาม่านี้มาขายไกลนะคะแต่ว่าไม่บอก มาขายไกลมากเลยนะคะนี่แหละค่ะ ตรงที่ว่างตรงนี้นะคะมีแต่ช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตนะคะนู่นนะคะ ช็อกโกแลตล็อตหนึ่งเต็มๆใช่ไหมคะ แล้ว หันมาทางขวามือนะคะก็นี่แหละค่ะเป็นช็อกโกแลตเท่านั้นเลยค่ะช่วงนี้จะมีช็อกโกแลตเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้ว นู่นนะคะเอ็มก็ว่าเอ็มจะซื้อเก็บไว้อยู่นะคะ รอบนี้ถ้ามันไม่แพงเกิน ไอ้ตัวนี้อร่อยนะคะของฟาเซอร์ตัวนี้ ซื้อเก็บไว้เก็บไว้ดีไหมคะเผื่อตัวเองได้กลับบ้านก็ค่อยเอาไปฝากคนที่บ้านนะคะ กลับไทยแล้วเนี่ยนะคะไม่รู้จะได้กลับหรือเปล่าคะแต่ว่าซื้อไว้ช็อกโกแลตมันก็ไม่เสียหายไงคะ หมดนะคะเดินมาไม่ห่างกันมากก็จะเป็นนี่แหละค่ะ ช็อกโกแลตช็อกโกแลตนะคะช็อกโกแลตเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆเลยอันนี้ก็แบ่งขายนะใช่ค่ะ แบ่งขายเป็นอันละเท่าไหร่จำไม่ได้นะคะแต่ถ้าตอนนี้ถ้าคุณซื้อในราคา 5 ชิ้นก็อยู่ได้ 4 ยูโรนะคะ ไม่รู้ว่าถูกหรือแพงนะคะ บางทีเอ็มก็ไม่แน่ใจหรอกค่ะ แต่ช็อกโกแลตของฟาเซอร์นะคะ อร่อยทุกอย่างเลยนะคะ ยังว่าเอ็มต้องได้เริ่มซื้อเก็บไว้แล้วล่ะค่ะ ขอให้เขาลดราคาก่อน มามุมนี้ค่ะเป็นช็อกโกแลตของเฟอเรโรนะคะ ดูนะคะ แพงขึ้นไปอีกนะคะ ที่เป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้ใช่ไหมคะ 16 ยูโรนะคะ ตีไปเลยนะคะ กลมๆ เฟอเรโรนี้ถือว่าแพงอยู่นะคะ ว่าฟาเซอร์แพงแล้วไม่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ มาเจอเฟอเรโรเข้าไปนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะเฟอเรโรโรเชอร์นี้ เป็นอะไรที่แพงแต่อร่อย ได้กินสักกล่องหนึ่งก็ถ้าจะ work นะคะ แต่กล่องหนึ่งบ้านเรานี้ไม่รู้น่าจะเท่ากันกับราคาที่นะคะ อันนี้สิคะน่ารักช็อกโกแลต <laughs> เบอเริ่มเริ่มเลยนะคะ ลูกเบอเริ่มเลย อันนี้ก็น่ารักนะคะ เห็นปะเป็นรูปซานตาคลอสนี่เลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้นะคะที่จะซื้อกินกันนะคะ น่ารักด้วยนะคะของเด็กเล่น เราก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ซื้อไม่นานนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ไปซื้ออะไรค่ะ อยากซื้อแต่ไม่รู้จะซื้ออะไรนะคะ คิดไม่ออกนะคะ เคยเป็นไหมคะ <laughs> อยากซื้อทุกอย่างแต่เอาจริงๆ มันก็มีครบหมดแล้วนะคะนี่แหละค่ะ มาตรงที่จอดรถนะคะ ฝั่งนู้นเขายังตั้งไม่เสร็จนะคะ แต่เขาเปิดไฟสวยมากเลยนะคะ นู่นนะคะ สวยๆค่ะที่จอดรถนี้เนี่ย